ตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับบุคคลสำคัญนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีพี่คนนี้เนี่ยเราก็ต้องเสียตังค์เล่นนะฮะ
นะฮะ
ถูกต้องครับ
นี่สำคัญเลยนะครับ
ใช่ครับ เราก็อยู่กับคุณพิษนะครับ
ครับ
อนุชนะครับ จาติกะวณิชนะฮะอ่าสวัสดีครับพี่ครับ
อ่า สวัสดีครับพี่
สวัสดี สวัสดีสวัสดี
ครับ
เราเรียกว่า
ครับ
ผม
พี่พิษแล้วกันนะครับ
พี่พิบแล้วกันครับ
ครับผมได้ครับ
เพื่อความสนิทสนมนะครับ
เราก็ต้องตีซีไว้
ที่นี่กันเองที่นี่กันเอง
ใช่
ในการที่จะมาเล่นสวนน้ำครับ
แต่ว่านามสกุลคุณๆนะครับพี่
ครับ ก็ใครมาก็บางทีมองมองผมงงๆว่าเอ๊ะหน้าคุ้นๆใคร
ใช่ไหม
ตอนแรกผมก็
ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหม
อย่าว่าแต่คนอื่นเห็นเรายังมองเลย
ทำไม ทุกคนรู้ว่าคุณกรณ์ช่วงนี้ตกงานแต่ว่าคงไม่ก็แปลกใจว่ามามาทำงานอะไรอยู่ที่นี่
อ่า
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมเป็นน้องครับ
ไม่ใช่ครับ
อ่าเป็นน้องชายคุณกรณ์จาติกาวนิชนั่นเองนะ
อืม ครับผม
ครับ
ครับผม มีอะไรจะถามไหมครับน้องครับ
ก็เดี๋ยวเราจะถามพี่พิษเกี่ยวกับศูนย์น้ำไอ้สวนน้ำแห่งนี้ก่อนดีกว่าครับผมว่าเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับ
ครับ
ให้พี่เล่าเลยครับ
จริงๆแล้วที่นี่ไม่ใช่สวนน้ำอ่ะก็คือเป็นที่เล่นก็คือ Flow House Bangkok นะครับเป็นที่เล่นจุดสำคัญของเราก็คือจุดเด่นของเราก็คือในส่วนของ
อ่าครับ
Flow Rider
ครับ
เมื่อหลายปีปีเมื่อประมาณ สามสี่ ปีเนี่ยเราก็คุยกันกับเพื่อนๆว่าในกรุงเทพเนี่ย มีอะไรหลากหลายให้ให้ทั้งคนกรุงเทพด้วยแล้วก็นักท่องเที่ยวทำด้วยแต่ว่าที่เราจะ เด่นก็คือเรื่องวัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าเป็นทางด้านกีฬาที่มันแบบมันๆหน่อยอะไรใหม่ๆเนี่ยมันไม่ค่อยมี
extreme หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
นะพี่
ใช่ครับ
ใช่แล้วหลัง
ยังไม่ค่อยมี
ซึ่งคนไทยผมว่าคนไทยนี่ก็ วิธีการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็หันมาสนใจเรื่องพวกนี้วันนี้ก็เห็นว่าทุกคนก็คือไปฮิตเรื่องขี่จักรยานอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นอีกเป็นอีกส่วนหนึ่งไลฟ์สไตล์ของของของคนกรุงเทพที่เปลี่ยนไป
ครับ
ครับ
เราก็คิดว่าเอ๊ะหาอะไรใหม่ๆสนุกสนุกมา หลังจากนั้นผมกับครอบครัวได้ไปเที่ยวที่อเมริกาไปแคลิฟอร์เนีย
ครับ
ครับ
แล้วก็ คือผมไปแถวนั้นบ่อยผมก็สังเกตว่าคนแถวนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว เขาไลฟ์สไตล์ชีวิตเขานี่มันน่า น่า คือน่าทึ่งมากน่าสนุกมากก็คือว่าทุกเช้าเนี่ยถึงแม้จะเป็นนักเรียนหรือจะเป็นคนทำงานเนี่ย
น่าสนุก
เขาจะขับรถเขาจะมี surfboard อยู่ในรถ
อื
นะฮะเขาขับ
มครับผม
คือแบบมีประจำตัวเลยพี่
ไปเขาออก เขาใช่แล้วออกออกแต่เช้าเนี่ยก็คือว่าจอดข้างถนนใส่ wetsuit กระโดดลงเล่น surf นะแล้วก็ไปทำงาน
อ๋อ
อ๋อก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นตอนเย็นๆเลิกงานก็เช่นเดียวกันแวะเล่น surf กลับบ้าน
ก็มาเล่นอีก
เหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของคนที่นู่น
นะผมคิด นะผมว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบเท่มาก
อืมครับ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเขารถไม่ติดเหมือนเราหรือเปล่าพี่
ก็จริงๆแล้วรถติดขนาดนี้นี่แทนที่จะไปนั่งรถติดมานั่ง surf ดีกว่า
อ่า
อ่า
อ่าแวะมาเล่นก่อนแวะ
มาแวะก่อน
ใช่ใช่
มาเล่นก่อนให้กลับบ้านครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปซานดิเอโกผมก็ไปเห็นเครื่องนี้ที่ซานดิเอโกผมก็คิดเอ๊ะ เป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับกรุงเทพมากเพราะว่ามันใช้พื้นที่ไม่มาก
ครับ
อืม
และเป็นเป็นสิ่งที่ถึงแม้ประเทศอื่นที่เขามีเนี่ยเขาอาจจะได้เล่นแค่ช่วงหน้าร้อน แต่ที่เมืองไทยนี่คือเล่นได้ทั้งปี
ครับ
เล่นได้ทั้ง
ใช่
และทั้งวันทั้งคืน
ปีเลย ครับ
อ๋อ
แล้วก็สิ่งที่เราพอนั่งดูนั่งดูเขาเล่นเนี่ยเราก็สังเกตว่าเราเองก็เพลินแล้วคนอื่นก็เพลิน คนดูเนี่ยสนุกพอๆกับคนเล่นเลย
ใช่
ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอันนี้เอากลับมาคุยเพื่อนๆมาทำที่ที่ที่กรุงเทพนี่ไหม
ครับ
เราก็หาสถานที่ที่เหมาะจริงๆ เพราะเราอยากจะทำเนี่ยถึงแม้คนอื่นเอาเครื่องนี้ไปอยู่ในสวนน้ำเนี่ยเราอยากจะว่าเอามาเป็นอยู่ใจกลางเมืองเลยให้คนกรุงเทพได้ enjoy ทุกวัน
เพราะว่า
ขับตอนเช้าแวะมาเล่นก่อนไปทำงาน
ฮะ
ตอนเย็นแวะมาเล่นก่อนกลับบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อเป็น
อืม
ก็ก็คือในที่สุดมาหาที่ที่
อย่างนั้นไป
ทำเล
แบบทำเลที่ perfect ที่สุดก็คือที่โครงการ
ครับ
A Square สุขุมวิทยี่สิบสี่
อืม
ก็เลยได้ตกลงลงทุนทำเครื่องนี้
ตอนนี้พอตกลงกับเพื่อนๆได้แล้วหาทำเลได้แล้วเปิดครั้งแรกเมื่อไหร่ครับพี่ที่นี่
ก็สองปีแล้วกันยาที่ผ่านมานี้ก็ครบสองปีพอดี
อ่าครบรอบสองปีพอดี
นะและช่วงแรกเนี่ยเราแน่นอนว่าคือตอนก่อสร้างจะเป็นเพื่อนๆผมหรือพี่พี่พี่ผมเองก็ตามเนี่ยก็ถามว่าเฮ้ย
ครับ
ทำอะไรเนี่ย
แน่ใจเหรออะไรเงี้ย
คือเขาเขานึกไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็เขาก็บอกว่า
อืม
มันคนไทยจะเล่นเหรอเนี่ยคือเราไม่มีวัฒนธรรมในการที่เกี่ยวกับเรื่องการเซิร์ฟการอะไรอะไรพวกนี้ไม่เหมือนอย่างน้อยแถวบาหลีแถว
ไปว่ายน้ำทะเลก็โดดเล่นกันอย่างเดียว
ใช่ ก็ ก็ไม่ไม่รู้ก็มีความคิดว่ามันมันน่าจะลองน่าจะทำน่าจะติด นะปีแรกเนี่ยเราก็มาเน้นโปรโมทในส่วนของตัว flow นะ
ครับ
เราผ่านมาปีหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
เป็นไง
คือ ดีกว่าที่เราคาดนะฮะ
อืม
ในช่วงแรกๆเนี่ยใช่ช่วงแรกๆนี่จะเป็นต่างชาติมาแล้วก็ถ้าจะเป็นคนที่เมืองไทยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กอินเตอร์
ผลตอบรับ
นะ
คือตอนแรกนี่เขาเขาไม่รู้หรือว่าเขายังไม่แน่ใจหรือไงพี่
อ๋อ
ผมว่าเขาอาจจะยังไม่รู้ด้วยแล้วก็ด้วย นิสัยของพวกนั้นเขาอาจจะมีความพร้อมที่จะลองอะไรใหม่ๆมากกว่า พอผ่านไปสักพักหนึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานี่เป็นลูกค้าคนไทย นะฮะ
อ่าครับ
แล้วก็ที่น่าแปลกใจและชื่นชมมากก็คือว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีเนี่ยมาเล่นเยอะมากนะเป็นกลายเป็นว่าสิ่งที่กีฬาที่เขาชอบเล่นกัน
อืม
พี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณซีน
อย่างนี้
ครับ
จะมาบ่อย
อ่าใช่
งั้นเดี๋ยวผมถามเลยแล้วกันว่าช่วงไหนเนี่ยผู้หญิงมาเยอะสุดนะฮะ
วันพฤหัสเพราะวันพฤหัสเรามี Ladies Day นะ
อ่า
ช่วงเวลากี่โมงครับพี่บิ๊ม
อ๋อก็จริงๆทั้งวันแต่ว่าเขาจะเริ่มมาเลิกเลิกงานคือเป็น
Lady Day นี่ ยังไงบ้างพี่
สุภาพสตรีมาเล่นเนี่ยมีราคาพิเศษ
อ๋อเป็นโปรโมชั่นเป็นโปรโม
อ่านี่ท่านผู้ชมที่สนใจ
ใช่แล้ว
ชั่น
วันพฤหัสนะฮะ
นะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ผมฝากบอกถึงบรรดาหนุ่มๆนะครับวันพฤหัสนะครับสุภาพสตรีมาเล่นมีโปรโมชั่นแน่นอนว่าเยอะแน่นอนนะครับ
อ่าครับ
ครับ
มานั่งดูก็ชื่นใจแล้ว
สุภาพสตรีก็มาเล่นได้
ใช่
สุภาพบุรุษก็มานั่งดูได้ครับได้ครับพี่
ก็จะเป็นวันที่มีทั้งสุภาพสตรีเยอะแล้วก็สุภาพบุรุษก็เยอะเหมือนกัน
อ่าก็คือว่ามาได้ทั้งหมด
ใช่ใช่
ครับครับ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวขอย้อนกลับไปถามนิดนึงคือช่วงแรกเนี่ยพี่บอกว่าเออคนเขาไม่ค่อยรู้แล้วมีวิธีการประชาสัมพันธ์ยังไงฮะ
เราก็เป็น
กระจายข้อมูลยังไงครับเพราะว่าให้เขารู้จักที่นี่
เรา ก็คือสื่อ ให้ความสนใจกับเราค่อนข้างมากเพราะว่าเป็นสิ่งอะไรใหม่ๆ
อืม
นะครับจะเป็น magazine จะเป็นหนังสือพิมพ์แล้วแล้วคือที่นี่เนี่ยเราไม่ใช่ว่าเป็นที่มาเล่นกีฬาอย่างเดียวแล้วก็
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นสวนน้ำคือ concept ของเราเนี่ยเป็นเขาเรียก beach club
ครับ
นะก็คือใจ ใจใจของพนักงานแล้วก็เจ้าของที่นี่เนี่ยก็คือตั้งใจว่าให้ ที่นี่เนี่ย เป็นเหมือนมาเที่ยวชายหาด
เป็นเหมือนแหล่ง อ่าแล้วก็มาสังสรรค์มาพบปะพูดคุยกันอย่างนี้นะฮะ
นะครับเหมือนกับว่า ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นที่สำคัญของเราก็คือนอกจากในส่วนของ Flow นี้แล้วเนี่ยก็คือเรื่องอาหารและเครื่องดื่ม
ครับ อืม
แล้วก็สถานที่ของเราเนี่ยเราออกแบบไว้เพื่อที่จะจัดเป็นอีเวนต์เป็นงานบริษัทงานปาร์ตี้งานอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยหรือเปิดสินค้าอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นพอมีงานพวกนี้เข้ามาเนี่ยลูกลูกค้าที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยมางานทีสองร้อย
คือมันก็มา
สามร้อยคนเขาก็มาเห็นแล้ววันหลังเขาก็สนใจมาเล่นเองบ้าง
วันหลังเขาก็
กระจายกันต่อไป
พาเพื่อนๆมาพาแฟนมาพาลูกๆมาเล่น
อืม
มันก็เลยค่อยๆไปอย่างนี้นะจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยก็ เป็นที่รู้จักค่อนข้างมากแล้วก็ที่ที่เราโชคดีกับเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเนี่ยก็คือ TripAdvisor นะเป็นเว็บไซต์ที่ว่าเดี๋ยวนี้ใครไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ต้องเปิดดูอันนี้แหละ
ท่องเที่ยวมา ครับ
ก็คือให้เราให้เกียรติเราว่าเราเป็นสวนน้ำ อันดับสองของเอเชียแล้วก็อันดับหนึ่งของประเทศไทย
คือเป็น destination เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่ถ้ามากรุงเทพมาเมืองไทยต้องมาที่นี่
ใช่ครับ ต้องมาที่นี่
คือเขามีลำดับเลยบอกว่ามากรุงเทพต้องทำอะไรบ้างแล้วเราเราติดลำดับที่หก
อ๋อ
โอ
อ่า
นะฮะ
้ครับผม
เฟี้ยวเลย
ซึ่งที่อย่างเราก็แปลกใจตรงที่ว่าอย่างที่ว่าเราเราไม่ได้มองตัวเองว่าเป็น
ขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเรา
สวนน้ำ นะฮะ แต่ว่ากลายเป็นว่าเออมากรุงเทพนี้ต้องมาโฟล
ต้องมาที่เรา
นะฮะแล้วก็อย่างอย่างอื่นใน
อืม
top สิบของเขาเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไปวัดไปอะไรแต่ละพวกนี้
อ๋อ
แล้วมันมีโฟลมาติดติดลำดับที่หกก็ก็แปลกดีเหมือนกัน
สถานที่ท่องเที่ยว
ผมว่าผมว่าคืนวันพฤหัสมีผล
แล้ววันวันว่านี่
อ่าจริงๆกลายเป็นวันพฤหัสนี่เป็นวันที่ที่ที่บรรยากาศดีมากแล้ว
ซีออฟฟิศไปครับ
อ่า
เรามี เรามีดีเจมาตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์เสาร์นะครับแล้วก็มีวงดนตรีมาเล่น
ครับ
มีเปิดเพลงมี
เป็นเป็น live music ฮะวันวันอาทิตย์
อะไร
อืม
ฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยตอนเลิกงานแล้วมาที่นี่นี่บรรยากาศดีมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยลูกค้า
อืม เหมาะกับการเหมาะกับการสังสรรค์มากอ่
ใช่
ใช่เพราะลูกค้าของเราหลายคนเนี่ยตอนนี้คือเขาไม่ได้มาเล่นเซิร์ฟ
าครับ
อาจจะมานั่งพักผ่อนด้วย
เขารู้ว่ามานั่งดูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เพลินมาก
มันก็เพลินๆแล้ว
แล้วก็อาหารของเราก็อร่อยเครื่องดื่มก็ดีนะฮะ
อ่านะครับ
แล้วก็มากับเพื่อนๆหรือก็มามามาพบเพื่อนๆที่นี่
ครับ
นะก็ก็มันก็เป็นคลับเป็น beach club จริงๆเลย
คุณลองคิดดูบรรยากาศนะนี่ถ้ามีสาวๆเล่นเซิร์ฟแล้วคุณนั่งนั่ง
แล้วก็นั่ง
นี่ไงไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดนี่อยากให้กล้องซูมลงไปนะฮะนี่ฮะ
จิบกินอะไรอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่
เสื้อขาวแขนฟ้านี่นะฮะอ่า
เออ น่าจะเป็นชาวต่าง
นี่
นี่
ชาตินะ
นี่
นี่แค่คนเดียวนะ
นี่ยังไม่เที่ยงเลยนะ
คิดดูแล้วนี่ไม่ใช่วันพฤหัสด้วยนะ
ใช่ใช่ไหมโอ้โหบรรยากาศดีจริงๆ
บรรยากาศดีมาก
ครับ
ครับผม
ครับผม
ขอสมัครเป็นลูกค้าประจำเลยนะครับ
อ๋อยินดีครับยินดีครับรับฮะ
เข้าเป็น
เขาเรียกคนเป็นงานเออนะครับ
เออพี่พี่นอกจากตรงนี้แล้วก็มีส่วนอื่
อ่าที่บอกว่ามีส่วนอาหารและเครื่อง
ครับ
ใช่
ดื่มมีอะไร
ส่วนอาหาร
คือที่นี่เนี่ยเรา
แนะนำ
เอ่อเป็นที่ที่อย่างที่ว่าหลายๆคนคือ ยังไม่มั่นใจว่าจะเล่นหรือไม่เล่นหรือว่าอาจจะไม่อยากเล่นเลย
กล้ากล้ากลัวๆอะไรอย่างเงี้ย
นะก็คือมาที่นี่มานั่งดูมา
คือความรู้สึกคนไทยเนี่ยอาจจะขี้อายนิดนึงใช่ไหมพี่มาแล้วเอ๊ะ
อ่า
ใช่
จะเล่นดีไหมกลัวเสียฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ได้ใช่แต่ว่าส่วนนี้เรามีครูฝึกคอยสอนไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง ครับก็คือมานี่เนี่ยเอาชุดเล่นน้ำมาอย่างเดียว
อ่าครับ
นะครับอย่างอื่นนี่ห้องน้ำผ้าเช็ดตัวถ้าไม่เอามาเราก็มีให้เช่า ครูสอนรวมอยู่ในราคานะครับแล้ว
อ๋อครับผม
อ๋อ
ทุกคนที่เห็นเล่นอยู่เนี่ยจะเป็นเล่นเก่งหรือหัดใหม่เนี่ยก็คือว่ามาหัดที่นี่
อ๋อมาหัดได้เลย
แล้วก็รับประกันว่าถึงแม้เราเปิดมาแล้วสองปีเนี่ยถ้าคุณมาครั้งแรกเนี่ยในชั่วโมงนั้นนี่จะจะมีคนอื่นที่มาเล่นครั้งแรกเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
คือเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะมีคนมาลองเล่นประมาณ
ไม่ต้องเขิน
หนึ่งพันห้าร้อย คน
ว้าวนะฮะเยอะ
นะฮะ เพราะ ครั้งแรกอะนะ
อ่าครับ
แล้วก็เราก็มีขาประจำ
นะครับ
พวกที่ขาประจำอีก
เพราะฉะนั้นคุณมานี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวอาย
อ่า
หลายคนที่เขาบอกว่าอายเห็นว่าเล่นกันเก่งๆเข้ามาเขาไม่เคยเล่นคุณมานี่มีจะมีหลายคนที่ไม่เคยเล่น
ตัวเสียฟอร์ม
คุณไม่ต้องกลัวครับมี
มาลองครั้งแรก
ไม่ต้องกลัวครับ
คนเสียฟอร์มเป็นคุณแน่นอน
มี
คือมามีพวกแน่นอน
คุณ ต้องบอกว่าคุณจะไม่ล้มอย่างเดียวดายแน่นอนนะฮะ
ครับถูกต้องถูกต้อง
คุณจะมีคนล้มเป็นเพื่อนตลอด
ถูกต้อง
ไม่เห็นเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาที่นี่มีการแข่งขันด้วยครับพี่ปิ๊บเดี๋ยวเล่าหน่อยครับ
อ่า ใช่ครับเพราะว่าแน่นอนว่าอันนี้ก็เป็นกีฬานะครับ
อ่าครับ
แล้วมีขาประจำของเราซึ่งหลายคนเนี่ยเข้ามาทุกวันเลิกงานเขาก็มากันก็เป็นกีฬาประจำของเขา แล้วก็ เราก็มีการแข่งขันเมื่อเดือนก่อนเดือนกว่าเนี่ยเราได้มีการจัดการแข่งขันเพื่อหาทีมแชมป์ของ Flow House Bangkok
โอ้มีทีมของ
ครับ
ซึ่งอันนั้นก็ได้ทีมขึ้นมามีทั้งชายทั้งหญิงทั้งยืนเล่นทั้งทั้งนอนเล่น
เขาด้วย
อืม
แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยได้มีการแข่งระดับเอเชียก็คือเอาแชมป์ของ เมืองไทย ของของกรุงเทพของภูเก็ตของสิงคโปร์ของมาเลของเกาหลีญี่ปุ่นมารวมกันแข่งดูว่าใครจะเป็นแชมป์เอเชีย
อ๋อมารวมรวมแข่งที่นี่ป่ะ
อืม
ครับแข่งที่นี่เลยครับเป็นครั้งแรกที่ ในระดับเอเชียเนี่ยมาแข่งที่ที่เมืองไทยก็คือมาแข่งที่เราแล้วก็การแข่งขันนี่สนุกมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คือเห็นนักเซิร์ฟ
ครับ
top ๆของเอเชีย
เก่งๆ อืม
แล้ววันนั้นเราได้เชิญของแชมป์โลกของปีที่แล้วคือคุณชอนซิลเวราเป็นคนอเมริกัน
มาโชว์ด้วย
ก็มาร่วมสนุกด้วยมาโชว์ด้วยมาเป็นกรรมการด้วย
อืม ครับ
ก็เขาก็ทึ่งกับการที่ว่าเราเพิ่งเปิดแค่สองปีแต่นักกีฬาของเรานี่เก่งมากนะฮะ ก็เราได้ใน top ขึ้นโพเดียมรับรางวัลเนี่ยสามคนนี่คือระดับชายเนี่ยจะเป็นมาจาก Flow House Bangkok สองคน
ครับ
แล้วคนหนึ่งก็จะได้เป็นตัวแทนของเราไปแข่งที่อาบูดาบี กับกับนี่คือแข่งแข่งระดับโลกเลยเป็นแชมป์โลกเลยก็คือจะมีคุณชอนจากอเมริกาแล้วก็มีแชมป์จากยุโรปมาร่วมเป็นแข่ง
อืม ชิงแชมป์โลก
We always take my car, cause it's never been beat. And we've never missed yet with the girls we meet. None of the guys go.